ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดสิ้นสุดนะคะของเส้นทางรถไฟทางคู่ยกระดับมวกเหล็กค่ะ นี่นะคะ มีสังกะสีกั้นไว้อยู่นะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ เป็นยังเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่เลยค่ะ แล้วก็จะมีไม้นะคะ ไม้ของทางรถไฟนะคะ สีขาวสีแดงปักเอาไว้อยู่ค่ะ เห็นไหมคะ แต่ตรงนี้จะมีน้องหมานะคะ อยู่สองตัวนะคะ เห่าอยู่เมื่อกี้ค่ะ สีสวยด้วย บริเวณนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เฝ้าอยู่นะคะ เนี่ยตรงตรงทางรถไฟตรงนี้นะคะ
ซ้ายมือก็เป็นทางรถไฟทางเดี่ยวนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางเดิมในปัจจุบันค่ะ เส้นทางคู่ใหม่จะอยู่ทางขวามือค่ะ
นี่เห็นไหมคะ เป็นพื้นที่โล่งๆอยู่เลยค่ะ ยังไม่รู้นะคะว่าจะทำต่อเมื่อไหร่อะค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดสิ้นสุดการก่อสร้างทางรถไฟยกระดับที่สูงที่สุดในไทยค่ะ ที่มีความยาว สี่จุดแปด กิโลเมตร ก็จะอยู่แถวแถวบริเวณถนนเทศบาลหนึ่ง ตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ด้านข้างตรงนี้เนี่ยก็จะมีกองขยะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็จะอยู่ก่อนถึงสถานีรถไฟกลางดงเนี่ยประมาณ สามจุดสาม กิโลเมตร และห่างจากสถานีรถไฟมวกเหล็กหลังเก่าเนี่ย สองจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ ทางด้านซ้ายมือก็ยังไม่มีการก่อสร้างอะไรต่อเลยนะคะ ก็จะเป็นเพียงพื้นที่โล่งๆค่ะ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยงานก่อสร้างก็เสร็จมานานแล้วนะคะ อ่า น่าจะเสร็จสักประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ จากนั้นก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยค่ะ แหมน่าเสียดายนะคะ ถ้าได้สร้างต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เมื่อเปิดการเดินรถไฟทางคู่ อ่า ช่วงจากมาบกะเบา ผ่านอุโมงค์ผาเสด็จ ไปยังสถานีรถไฟมวกเหล็กใหม่เนี่ย เราก็จะได้ภาพมุมสูงบนทางรถไฟลอยฟ้าที่สูงที่สุดในประเทศไทยค่ะ บนทางรถไฟยกระดับผ่านเมืองมวกเหล็กกันนะคะ แหม่ น่าเสียดายจริงๆเลยค่ะ เราก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะคะ ว่าเพราะอะไรถึงไม่สร้างต่อ ใครทราบเนี่ยคอมเมนต์ให้ข้อมูลกันได้นะคะ
เราก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะเริ่มทำเมื่อไหร่ค่ะ แต่ถ้าเริ่มทำเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวทางช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะเราก็มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ บนทางรถไฟยกระดับนะคะ ที่สูง โอ้โห ที่สุดในไทยเลยนะคะ ซึ่งมีระยะทางประมาณนะคะ สี่จุดแปด กิโลเมตรค่ะ และมีความสูงนะคะ โอ้โห ประมาณ อ่า สี่สิบแปดถึงห้าสิบ เมตรค่ะ ซ้ายมือนะคะก็จะเป็นทางรถไฟนะคะ และนี่ทางรถไฟยกระดับนะคะ ที่มีความสูงถึง สี่สิบแปดถึงห้าสิบ เมตร โอ้โห ทุกคนค่ะ พอมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ มายืนอยู่แบบใกล้ๆเนี่ย สูงมากค่ะ คือตอนนี้คือ อ่า ถ้าเปิด เดินรถเมื่อไหร่นะคะ ทางช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์เนี่ย ก็จะไม่พลาดเลยนะคะ ที่จะขึ้น รถไฟลอยฟ้าแบบนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ โอ้โห สูงมากเลยอะ
ทางรถไฟยกระดับที่สูงที่สุดในไทยเนี่ยก็จะมีความยาว สี่จุดแปด กิโลเมตรค่ะ เมื่อเทียบกับทางรถไฟยกระดับเลี่ยงเมืองลพบุรีที่มีความยาว สิบเก้า กิโลเมตรเนี่ยก็ถือว่าทางรถไฟยกระดับ สี่จุดแปด กิโลเมตรเนี่ยสั้นไปเลยนะคะ แต่ได้ความสูงที่มีมากถึง ห้าสิบ เมตรค่ะ จึงทำให้ถูกยกว่าเป็นทางรถไฟยกระดับที่สูงที่สุดในไทยค่ะ และจุดสูงสุดของทางรถไฟยกระดับนะคะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณคลองมวกเหล็กค่ะ และบริเวณพื้นที่ของเมืองมวกเหล็กนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ต่ำ น้ำท่วมขังง่ายค่ะ มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ จึงจำเป็นจะต้องก่อสร้างทางรถไฟยกระดับขึ้นมานะคะ เพื่อข้ามบริเวณแอ่งกระทะนี้ค่ะ ทางรถไฟสายเก่าก็จะเป็นทางเดี่ยวค่ะ อยู่ทางด้านล่าง ส่วนทางรถไฟใหม่เนี่ยก็จะเป็นทางคู่แล้วค่ะ อยู่บนทางยกระดับนะคะ ทางคู่ใหม่นี้ก็จะเป็นรางขนาดเดิมเลยค่ะ มาตรฐานความกว้าง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตร มีจำนวนสองทาง ขบวนรถเนี่ยสามารถวิ่งสวนกันไปมาได้ ซึ่งจะเหมือนกับทางรถไฟยกระดับเลี่ยงเมืองลพบุรีนั่นเองค่ะ แต่ละจุดของตอม่อทางรถไฟยกระดับมวกเหล็กนี้นะคะ ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกว่าเมืองไทยเราเนี่ยมีสถาปัตยกรรมงานก่อสร้างชิ้นเอกและยิ่งใหญ่มากอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะเนี่ย สูงจนหวาดเสียวจริงๆค่ะ มาดูมุมด้านล่างของทางรถไฟยกระดับกันบ้างค่ะ
ตอหม้อก็โอ้โห ดูสิคะ สูงปี๊ดอ่ะ ถึงขั้นแบบแหงนคอแล้วค่ะเนี่ย โอ้โห
ต่อหม้อเสาต้นเดียวสามารถรองรับโครงสร้างทางรถไฟยกระดับได้แบบน่าทึ่งมากจริงๆนะคะ โอ้โห สูงมากจริงๆเลยค่ะ เมื่อเปิดให้บริการแล้วเนี่ยจะกล้ามานั่งรถไฟช่วงมวกเหล็กนี้ไหมคะเนี่ย
ที่นี่สถานีรถไฟมวกเหล็ก
ที่สถานีรถไฟมวกเหล็กหลังเก่านะคะ นี่ก็จะมีนะคะทางรถไฟยกระดับนะคะ โอ้โห ที่ตั้งสูงมากๆเลยนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าของสถานีนะคะ ทางรถไฟยกระดับบริเวณหน้าสถานีรถไฟมวกเหล็กนะคะ ก็ไม่ใช่จุดที่สูงที่สุดนะคะ ซึ่งจุดสูงสุดของทางรถไฟยกระดับเนี่ย ก็จะมาอยู่ตรงบริเวณคลองมวกเหล็กเมื่อตะกี้นี้ค่ะ และในอนาคตเมื่อเปิดใช้งานทางรถไฟยกระดับนี้แล้วเนี่ย สถานีรถไฟมวกเหล็กหลังเก่านี้ และเส้นทางรถไฟทางเดี่ยวด้านล่าง อาก็อาจจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ขบวนรถไฟก็จะไปใช้เส้นทางคู่ใหม่ วิ่งผ่านเมืองมวกเหล็กนี้ไปเลยค่ะ
โอ้สูงปี๊ดเลยอะ
ทางรถไฟยกระดับนะคะ ก็จะมีความสูงมากๆเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ในการขึ้นรถไฟนะคะ ก็จะต้องไปขึ้นที่สถานีรถไฟมวกเหล็กหลังใหม่นะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟมวกเหล็กหลังเก่าเนี่ยประมาณ สองกิโลเมตรค่ะ และเราก็หวังว่าจะได้นั่งรถไฟลอยฟ้าที่สูงที่สุดในไทยช่วงมวกเหล็กในเร็วๆนี้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ